ปรีชาวัชนะนัย ทำงานการเมืองมา ได้เห็นมีประสบการณ์เพราะฉะนั้น เป็นนโยบายอย่างพรรคประชากรไทยเนี่ย สมัครสุนทรเวช
ครับ
เป็นผู้แทนรุ่นเดียวกัน นะครับ ก็สภาสมัยก่อนไม่ไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้
สมัยครับท่าน
หลังจากพวกเราไล่ทอราชและมีการเลือกตั้งแล้ว การที่จะได้มาเป็นผู้แทนนี้ยากมากแล้วเมื่อเข้าสภาก็ทำงานแข่งกันด้วยนโยบาย
ครับ
ประชากรไทยนี่ประทับใจคนไทยในยุคที่สมัครสุนทรเวช
ครับท่านเป็นนะครับ
นะสภามีสีสัน มีดูเดือดเลือดพล่านมี สนุกสนานเฮฮาและมีผลเป็นรูปธรรม
ครับ
นโยบายจับต้องได้
ครับ
ผลงานมาจนทุกวันนี้ต่อเนื่องกัน
ครับ
ก็เชิญคุณปรีชาวัชระในปัจจุบันมาทำหน้าที่สำคัญมากคือประธานยุทธศาสตร์พรรคประชากรไทยเชิญแลกเปลี่ยนคุยกันกับพี่น้องเชิญครับ
ได้ครับก่อนอื่นก็สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสองท่านในรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ผมปรีชาวัชรนัยนะครับเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคประชากรไทยนะครับก่อนอื่นในรอบการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราต้องกราบขอบคุณ พี่น้องชาวไทยนะครับทุกท่านที่อยู่ในไทยในประเทศและต่างแดนนะครับที่ได้ลงคะแนนเทเสียงให้เรานะครับถึงเป็นจำนวนเกือบ หกหมื่น คะแนนเลยก็ต้องกราบขอบคุณผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไปด้วยนะครับสำหรับในการวิเคราะห์การเมืองในรอบที่ผ่านมาในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งแรกเลยประชาชนที่จะฝากกับพรรคประชากรไทยมาคือทำอย่างไรฮะให้เขากินอิ่มนอนหลับ และกระเป๋าตังค์มีตังค์ใช้ เพราะทุกอย่างทุกแพลตฟอร์มทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นภาพที่มันเห็นกับสิ่งที่รัฐบาลนะครับได้สะท้อนกลับมาให้ประชาชนเห็นในหนึ่งปีเนี่ยผมถ้าว่าถ้าเกิดทำโพลเนี่ย ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะ ให้คะแนนติดลบ เพราะว่าสิ่งที่ท่านรัฐบาลท่านนายกท่านเศรษฐาเนี่ยกระทำอยู่ในวันนี้มันไม่ได้กระทำตามที่ท่านได้เสนอแผนในการเสนอนโยบายเข้าสู่รัฐสภา วันนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากฝากถึงท่านนะฮะเรื่องแรกเลยสิ่งในการขับเรื่องของเศรษฐกิจดอกเบี้ยฮะ ดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมวันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยทั้งไฟแนนซ์ต่างๆวันนี้ถ้าท่านมีความจริงใจ ผมฝากไปถึงนะครับท่านผู้ว่าการแห่งประเทศไทย ท่านนายกรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีกระทรวงคลังด้วย ท่านช่วยพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยก่อนเลย เนี่ยทุกคนนะฮะมีปัญหามากคุณผ่อนต้นผ่อนบ้านเช่นนะฮะท่านเห็นไหมรถยนต์กับบ้านเงินเท่ากันครับ แต่ทำไมรถยนต์หมดก่อนบ้านนะบ้านมันสามสิบปี รถยนต์ไม่กี่ปีก็หมดแล้วนี่ฮะแพลตฟอร์มเนี่ยมันเห็นความแตกต่างได้แน่นอนเลยฮะว่าเออดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยวันนี้ ท่านมีความจริงใจไหมที่ท่านจะลดเพดานดอกเบี้ยลงมาเลย ให้กับคนไทยก็ได้นะครับ ที่ได้เช่าซื้อ แล้วก็โครงการที่ท่านโดดสนับสนุนให้คนไทยมีบ้านเนี่ยวันนี้ผมเห็นโครงการนี้เงียบแล้วนะครับ บ้านหลังแรกของเราอยู่ไหนฮะ มีผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่พอยื่นเอกสารไปแล้วครับยิ้มนะฮะวันนี้ทำสัญญาอะไรฮะได้แค่ยิ้มโครงการผมเรียกได้แค่ยิ้มนะเพราะสุดท้ายประเมินท่านตกฮะ ท่านไม่สามารถผ่อนได้เพราะนั้นมันสามารถผ่านเกณฑ์ต่างๆได้วันนี้ ผมอยากจะท้อนเรื่องของดอกเบี้ยก่อนเพราะว่ามันเรื่องกระทบกับทุกคนเลย นะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเรื่องที่สำคัญ สองเรื่องของการสร้างอาชีพ นะฮะทำอย่างไรเนี่ยที่นักศึกษาจบใหม่ปริญญาตรีเนี่ยท่านมาการันตีได้ไหมครับผมไม่ได้ห่วงว่าท่านจะต้องตั้ง เรทเงินเดือนเท่าไหร่นะครับแค่ท่านประกาศว่าจบแน่มีงานทำครับกล้าไหมครับ เอาเรื่องนี้ ว่าเด็กจบใหม่นะครับคุณว่าพ่อแม่กู้หนี้กยศมา หลายแสนบาทหวังว่าลูกจบมามีงานทำที่ไหนได้ครับส่งเรซูเม่ไปก็ รอไว้รอไว้รอไว้ นะครับก็ไม่เห็นท่านนั้นได้ส่งเสริมเรื่องของนักศึกษาเนี่ยที่จบใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากสะท้อนเรื่องนี้ไว้อีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนฝากทางพรรคประชากรไทยมาเนี่ยฮะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะ เรื่องน้องเกษตรกรนะทำอย่างไรนะครับที่เขาจะสามารถลืมตาอ้าปากได้จากดอกเบี้ยของสถาบันการเงินต่างๆที่ จะช่วยเขาเนี่ยพยุงเขาขึ้นมาได้ไม่ใช่ว่าซ้ำเติมนะครับ นะฮะท่านจะต้องจัดโครงการแคมเปญต่างๆเนี่ยอัดเข้าไป เพราะว่าถือเป็นรากหญ้าเศรษฐกิจของประเทศชาตินะฮะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับวันนี้ซึ่ง พี่น้องเกษตรกรรมเราเนี่ยเราฝากมาด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอในช่วงเบรกนี้ก่อนนะครับอาจารย์
ครับพี่น้องครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม พี่น้องจะโทรมาไลน์มาเฟซมาทางโซเชียลแล้วสถานีก็จะตัดมาหรือเก็บไว้ ถ้าแจ้งให้ทราบวันไหนก็ได้แลกเปลี่ยนกัน เพราะเราเป็นเจ้าของอำนาจ เราให้รัฐบาลทำงาน
ครับ
ถ้าไม่ตรงปกเราเปลี่ยนได้ แม้แต่เดี๋ยวนี้ลงชื่อ ห้าหมื่น คนก็ขับไล่รัฐบาลได้นะตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญ ที่ พรรคการเมืองนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ตอนนี้นายกคนที่เท่าไหร่
ปัจจุบันสามสิบ
สามสิบ
สามสิบเป็นที่
สามสิบ
แหมอวยพรล่วงหน้า
สามสิบเอ็ด งวดหน้าไม่แน่นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโควิดมากวาดหมดรา
ขอบคุณครับ
อืม
ครับ
เชนเป็นนายกมี
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรไหม อยู่ที่ประชาชนเพราะฉะนั้น คุณปรีชา เป็นประธานยุทธศาสตร์ ขอ แถมนิดเดียวว่า รัฐบาลนี้ มาบริหารประเทศไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มี strategy
อืม
ไม่มีหรือจะเรียกว่า master plan หรือ agenda มันต้องมี ตอนนี้เหมือนที่ท่านราเชนว่านี่วิ่งไปประเทศนั้นประเทศนี้
ครับ
หนึ่งข้าราชการประจำสองทูตพาณิชย์ สามเด็กๆใช่ไหมไปขายของเอาเงินเข้าประเทศ อันนี้มันไม่ใช่เส้นผมบางภูเขาแต่มันเป็นภูมิปัญญาคนที่จะเป็นนายกคนจะเป็นรัฐบาลมันต้องเตรียมแพ็กเกจมาก่อนบริหารประเทศแล้วตูม ไม่ต้องแปดเดือนหกเดือนเห็นเลยใช่
ครับ
เรามีทูตอยู่ทั่วโลกก็ใช้ทูต
ไหมครับ ครับนี่คือการบริหารการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ไปแย่งงานนักการพานโรง ไปแย่งงานชัชชาติคล่ององค์อ่างนี้ นี่เพราะฉะนั้น
ครับ
ครับท่าน
พี่น้องเสนอความคิดเห็นมาวันนี้เรามีบุคลากรที่มีประสบการณ์ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะคุยกันต่อไปนะครับว่า
อืมอาจารย์มีพลาดมา
สรุปวันนี้ส่วนหนึ่งเราก็จะส่งเข้าทำเนียบคุณไม่ปฏิบัติเรื่องของคุณแต่ประชาชนจะปฏิบัติเช่นโครงการ ที่ว่านี่ ลูกหลานเราลูกหลานรัฐมนตรีเองลูกหลานเศรษฐาเอง
ครับจบมา
จบมาต้องเตรียมงานรองรับ
ใช่ครับอาจารย์
จบมหาวิทยาลัยกี่คนจบพาณิชย์กี่คนจบอาชีวะ
ครับต้องมีคนมารอเลย
ต้องมีงานทำมีรายได้ถ้าไม่มีเด็กไปทำอะไร
ทำ แล้วผมถามว่าเด็กจะเอาหนี้เอาเงินไหนมาจ่ายหนี้กยศ
ครับแล้วเห็นไหมปัญหา
อ่านี่ฮะตอนนี้มันเกิดปัญหาคือเด็ก
อ่า
กู้เงินจบแล้วเรียนจบจากกยศแต่ไม่มีงานทำฮะ
ครับ
ถ้าสุดท้ายก็ต้องถูกถูกฟ้องร้องเรื่องนี้เดี๋ยวผมต้องคุยต่อในเบรกสอง
ครับ ครับครับโอเคครับพี่น้องครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะครับคุณปรีชาวัชรนัยเพิ่มเติมครับประธานยุทธศาสตร์
ครับก็คงใช้เวลาท้ายเบรกรอบสุดท้ายนะครับในส่วนของนโยบายพรรคประชากรไทยนะครับในการเลือกตั้งในสมัยครั้งต่อไปเนี่ย
พรรคประชากรไทยครับ
ในนามผมเป็นผู้แทนนะครับของกู้ชีพกู้ภัยทั่วประเทศเรามีนโยบายที่สนับสนุนให้เกิดรัฐบาลคือในกู้ชีพกู้ภัยแห่งชาตินะครับให้เราได้เรียนศึกษาอบรมฟรีเพราะเนื่องจากประเทศไทยนะครับมันเป็นประเทศที่เราต้องยอมรับว่าเราเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุมากที่สุดในโลก ผมจะรณรงค์นะครับทำอย่างไรให้ ความสูญเสียนะครับบนท้องถนนเราเนี่ย ให้ได้ต่ำต่ำกว่าเป้านะครับวันนี้ก็จะสนับสนุนให้กับพี่น้องชาวอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยนะครับซึ่งเป็นคนปิดทองหลังพระ นะครับได้มีสวัสดิการในการเรียนหรืออบรมฟรีนะครับโดยผ่านคณะรัฐมนตรีต่อไปนี้วันนี้ก็กลับ ขอบคุณที่นโยบายเรื่องนี้ไว้ครับ
ครับ เรียนพี่น้องที่เคารพรักยิ่ง วันนี้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนนะพี่น้องก็จะคิดได้ว่าเอ๊ะ เงินครัวเรือน สามหมื่นหก ไม่ต้องประกันไม่ต้อง
ครับ
เงินสด ไม่ใช่เงินทิพย์ไม่ใช่โกงเต็ก
รับเต็ม
เงินสดสด
รับตรงเลย
เงินที่ ชำระตามกฎหมายได้ นะครับ นี่เงินนี่ครับนี่เงินนี่ครับ เพราะฉะนั้น หัวหน้าพรรคนะครับวันนี้ประชากรไทย โฆษกพรรคประธานยุทธศาสตร์พรรค พี่น้อง จะต้อง ทำหน้าที่ประชาชนทุกคน เรามีรัฐธรรมนูญตามกติกาก็คือว่า พรรคทุกพรรค จะต้องมีผู้สมัครเป็นสมาชิกนะสนับสนุนเห็นด้วยไหม สามหมื่นหก เห็นด้วยไหมสร้างงานทุกคน มีไหมพรรคที่จะเอาน้ำจากอากาศมานะไม่ต้องน้ำใช่ไหม นี่เป็นนวัตกรรมใหม่มันต้องล้ำหน้าของโลกต้องทันกับโลก เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องตัดสินใจ นะงวดหน้า ซึ่งฟังดูแล้วนี่ อาจจะมีการเลือกตั้งพรุ่งนี้หรือปีหน้าหรืออย่างมากไม่เกินสามปีเหลืออีกสามปีเองใช่ไหม เพราะฉะนั้น
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนะเพราะฉะนั้น
เกือบ
พี่น้อง ต้องมาร่วมพรรคใดพรรคหนึ่ง เพียงพรรคเดียวหนึ่งเป็นสมาชิก สองเป็นผู้สมัครเขตสามเป็นผู้สมัครสัดส่วนหรือปาร์ตี้ลิสต์นี่ ครบตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็ร่วมกัน นะ เดี๋ยวนี้ ประชาชนเป็นรัฐบาล แต่เราให้ พรรคที่ประชาชนเลือกเองนี่ไปทำงานชั่วคราว เหมือนท่านอาเชนว่านี่ ไอ้ที่สภาเกียรติกายเนี่ย มันประชุมกันเนี่ยเพราะประชาชนเลือกมามันไม่ได้ออกกฎหมายเลยเป็นกี่ปีนี่มีไหมกฎหมายที่ว่าเนี่ยเหมือนดอกเตอรว่าเนี่ย สร้างงานออกพระบัญญัติให้คนไทยมีงานทำสง่างามมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปไหนโอ้ from Thailand smart ไม่ใช่จ๋องกร่อย ไปเป็นลูกจ้างเขาประเทศเล็กๆเอาหน้าไว้ไหนครับนี่สิงคโปร์เนี่ย เห็นไหมไปรับจ้างทั่วโลก เห็นไหมอิสราเอลตายเท่าไหร่ ถ้าเราสร้างงานในประเทศคนก็หลั่งไหลมาทั่วประเทศเห็นไหม นี่แหละคือหัวใจ คราวที่แล้วพี่น้องเลือกอะไรมา งวดหน้า coming soon ครับเพราะนั้น ขอเชิญหัวหน้าราเชนบอกเลยว่าสมัยนี้ต้องพรรคมีเว็บไซต์มีที่อยู่ยังไงบ้างครับจะติดต่อยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมงเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณครับอาจารย์ครับพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยสามารถติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊กนะฮะ Facebook YouTube TikTok แล้วก็เบอร์โทรก็ถามหนึ่ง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 สามสามใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสามถามหนึ่งสามเดิมเนี่ยถามได้หรือว่าก็บอกศูนย์
ครับ
สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ร้อย เบอร์แฟกก็ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ search ใน Google ราเชนตระกูลเวียงก็ได้ครับหรือว่าพรรคทางเลือกใหม่ก็มีที่ติดต่อในในทุกมิติเรามีถึง เอ โอ มีอะไรต่างๆเนี่ยครบเรามีแอดมินที่คอยตอบ คำถามตอบปัญหาได้นะครับแล้วก็ มีปัญหาอะไรก็เบอร์ผมฮะก็ก็ search ได้ใน Google ก็ขึ้นหมดฮะศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 เบอร์นี้
ย้ำอีกย้ำอีกช้าๆ
สามปี ศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 นะครับเบอร์นี้สามสิบปีไม่เคยเปลี่ยนนะครับโทรมาครับถ้าไม่ได้รับเดี๋ยวก็โทรกลับตอนนี้ปิดเสียงอยู่ก็มีหลายสายที่โทรเข้ามาก็เดี๋ยวพอออกไปผมก็จะโทรกลับเช่นกันดังนั้นก็
ติดต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเบอร์ผมไม่ไม่ไม่เคยปิดนะครับตอนนี้ก็ฝากพรรคทางเลือกใหม่นะครับว่าไม่ว่าท่านจะเบื่อการเมืองหรือชอบการเมืองหรือผิดหวังทางการเมืองจงจำไว้ว่ายังมีพรรคทางเลือกใหม่ซึ่งเป็นทางเลือกของคนไทยทั้งประเทศอยู่ฉะนั้นอย่าท้ออย่าผิดหวังอย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังยังมีทางเลือกใหม่อยู่ให้เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินกล้าคิดกล้านำทำจริงสโลแกนของเรานะครับกล้าคิดกล้านำทำจริงเรามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์และสัญลักษณ์กล้าคิดเราคิดเรื่องใหญ่ๆนะครับกล้านำเรานำแต่เรื่องใหญ่ๆและก็เรื่องดีๆทำจริงเราทำให้เป็นที่หนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของพรรคทางเลือกใหม่ดังนั้นเราดำเนินกิจกรรมทางการเมืองวันนี้มาถึงปีที่หกเข้าสู่ปีที่เจ็ดและสองสิงหานี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดเป็นพรรคแรกภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วเราก็ยังมุ่งมั่นเรามีคณะกรรมการ
ครับ ครับ
ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนใหม่เข้ามาเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ นะครับนั้นเราก็จะพัฒนาเรายินดีที่จะทำการเมือง ทำการเมืองสีขาวทำการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับเราพร้อมที่จะร่วมมือร่วมมือกับพันธมิตรทางการเมืองที่มีอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับส่วนพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยคำประกาศอุดมการณ์ของพรรคก็คือยึดมั่นในอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญดำเนินกิจกรรมทางการเมืองภายใต้คำว่าจิตอาสาจิตอาสาแปลว่าจิตที่คิดจะเติมเต็มให้กับสังคมในทุกมิติโดยไม่หวังผลตอบแทนฝากพรรคทางเลือกใหม่ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เชิญประชากรไทยครับ
ครับ
เชิญครับ
พรรคประชาไทยเรามี ช่องทางติดต่อนะครับเรามีเว็บไซต์ของพรรคคือ smart สองพันยี่สิบสาม ดอท โอ อาร์ จี สแลช ที ซี พี ที ซี พี ที่ย่อมาจากไทย Citizen Party นะครับแต่ในลักษณะของตัวเว็บของเราเนี่ยยังจะมีรายละเอียดข้อมูลการสมัครการสมัครเป็นสมาชิกพรรค ซึ่งถ้าหากว่าจะตัดตรงไปเลยก็คือ smart สองพันยี่สิบสาม ดอท โอ อาร์ จี สแลช ที ซี พี สแลช เอ ดับเบิลยู พี หรือว่าแอปพลิเคชันนะฮะ ครับแต่นั้นนั่นคือช่องทางติดต่อนะครับแต่นั้นในขณะเดียวกันนะฮะถ้ามีเรื่องด่วนนะครับก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม หก สอง เก้า หก สาม
ย้ำย้ำย้ำ
ครับ เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม หก สอง เก้า หก สาม นะครับก็เป็นเบอร์ของเอ่อผมมงคลดรมงคลเกียรติใจนะครับโฆษกพรรคประชากรไทยนะครับ อย่าลืมนะครับสมัครมาที่พรรคเรานะฮะเราไม่ได้มีการจ้างเราไม่เคยจ้าง คนมาสมัครเป็นสมาชิก แต่เราสมัครโดยช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาที่พรรคหรือว่าเราสมัครผ่านออนไลน์ฮะ สมัครเข้ามาในระบบของเราออนไลน์แล้วก็ระบบนั้นจะเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของเรานะครับ ครับก็ขอบพระคุณมากครับครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ หัวหน้าราเชนตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่คุณ ปรีชาวัชระนัยประธานยุทธศาสตร์พรรคประชากรไทยดรมงคลกลิ่นกระจายโฆษกพรรคประชากรไทย ที่มาร่วมคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนครับ เราลาพี่น้องชั่วคราวนะครับแล้วพบกันในโอกาสที่เหมาะสมครับรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ขอบคุณ
เพื่อ
ครับ
นะครับ
ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ